ครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบระบบเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนะครับ พร้อมระบบวงจรภาครับแบบ Regulator นะครับควบคุมด้วยระบบ IGBT ในการกำเนิดความถี่นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราก็ได้ใช้ในส่วนของตัว IGBT ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวขยายความถี่และกำเนิดความถี่ครับโดยใช้ค่า L อยู่ที่ประมาณ 20 ไมโครเฮนรี่ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับ ต่อเป็นแบบวงจร Resonance ครับ ซึ่งเขาจะทำการ parallel หรือว่าทำการขนานกับค่า C นะครับ 0.47 ไมโครฟารัดนะครับ600 630 โวลต์นะครับ ตรงส่วนนี้ซึ่งนะครับก็จะทำการขนานกับตัวนะฮะสายอากาศเป็นแบบก้นหอยครับ ซึ่งสายอากาศก้นหอยตรงส่วนนี้นะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวท่อน้ำยาแอร์ครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็นท่อทองแดงนะครับ กลวงนะครับตรงกลางเพื่อนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการนะครับ radiate หรือว่าการสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับนะครับคลื่นความถี่ที่สามารถที่จะทำการกำเนิดได้ตรงส่วนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 380 กิโลเฮิรตซ์ครับ เนื่องจากว่าคลื่นไฟฟ้าตรงส่วนนี้นะครับจะมีความถี่ค่อนข้างสูงครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ นะครับสร้างสนามแม่เหล็กเอาไว้สำหรับในการส่งไปยังตัวภาครับเนี่ยเราจึงใช้ในส่วนของตัวคอยนะครับหรือว่าสายอากาศเป็นแบบท่อแอร์นะครับเพราะว่าในส่วนของไฟฟ้าความถี่สูงเนี่ยเวลาเกิดความถี่ขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยครับกระแสมันจะไหลที่ผิวหรือเป็น stray นะครับ current นั่นเองนะครับที่จะทำหน้าที่ในการไหลผ่านนะครับที่ผิวของตัวหน้าสัมผัสของตัวทองแดงในที่นี้ก็คือท่อแอร์นะครับที่จะเป็นในส่วนของตัวสายอากาศนั่นเองครับตัวสายอากาศตัวส่วนนี้ครับก็จะทำหน้าที่ในการสร้างสนามแม่เหล็กออกมานะครับไปยังด้านหน้านะครับก็จะทำการเหนี่ยวนำนะครับไปยังขดภาครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นขดภาครับที่เป็นท่อน้ำยาแอร์เช่นเดียวกันครับเป็นท่อทองแดงนั่นเองครับซึ่งในส่วนของค่าความถี่ตรงส่วนนี้นะครับก็จะถูกป้อนเข้าสู่ตัววงจร regulator ครับโดยจะมีในส่วนของตัวไดโอดต่อเป็นแบบ half bridge converter นะครับเป็นแบบ half bridge rectifier นะครับต่อเข้ากับตัว C อยู่ที่ประมาณ นะฮะ C 170 ไมโครฟารัดนะครับ 50 โวลต์เพื่อทำการกรองไฟให้เรียบครับ แล้วป้อนสู่นะครับเข้าสู่ตัว IC 7805 และทำการขยายกระแสโดยใช้ TIP 2955 นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับเอาไว้สำหรับในการจ่ายกระแสได้มากขึ้นสำหรับโหลดที่กินกระแสเยอะตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวค่า C output นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,000 ไมโครหรือว่า 470 ไมโครนะครับ16 โวลต์นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นตัวกรองแรงดันนะครับค่าขาออกได้มีความเรียบมากยิ่งขึ้นครับ ตรงส่วนนี้เราจะใช้ในส่วนของตัวโหลดนะครับซึ่งเป็นโหลดหลอดไส้นะครับขนาด 12 โวลต์พร้อมกับตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับในการวัดค่าแรงดันนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวคอยภาครับและภาคส่งเนี่ยอยู่ใกล้กันมากนะครับ อย่างเช่นระยะอยู่ประมาณ 1 เซนเนี่ยค่าแรงดันขาออกก็อยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับ แต่ว่าถ้าเกิดห่างกันลงมานะครับ ห่างกันเนี่ยนะครับค่าแรงดันก็จะตกลงนะครับ เนื่องจากว่าประสิทธิภาพในการนะครับเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กนะครับก็เกิดขึ้นเมื่อนะครับมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือค่ะในส่วนของตัวนะครับสายอากาศภาคส่งและภาครับนั้นอยู่ใกล้กันนั่นเองนะครับ ส่วนของตัวภาคส่งตรงส่วนนี้นะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวแรงดันขนาด 200 โวลต์ซึ่งเป็นไฟบ้านครับนะครับป้อนเข้าสู่ตัวหม้อแปลงนะครับเป็น step down ลงมานะครับจาก 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์อยู่ที่ประมาณนะครับ2 แอมป์ป้อนเข้าสู่ bridge rectifier นะครับเป็นแบบไดโอด bridge แบบเหล็กนะครับต่อเข้ากับตัว sink เพื่อเอาไว้สำหรับในการระบายความร้อน แรงดันตรงส่วนนี้ครับอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 14 โวลต์ครับก็จะทำการป้อนเข้าสู่ตัววงจร oscillator พร้อมกับตัววงจรขยายความถี่ด้วย IGBT เป็นแบบนะครับ Half Bridge Converter นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนตัว IGBT 2 ตัวครับ ความถี่ที่ถูกกำเนิดขึ้นมาได้ก็จะกำหนดโดยใช้ค่า L อยู่ที่ประมาณ 20 ไมโครเฮนรี่นะครับพัน กับตัวแกน toroid เพื่อเอาไว้สำหรับในการสร้างค่าความเหนี่ยวนำนะครับทำการต่อขนานกับตัว C อยู่ที่ประมาณ 0.47 ไมโคร 630 โวลต์ครับ แล้วก็ทำการป้อนนะครับแรงดันคลื่นไฟฟ้าความถี่สูงตรงส่วนนี้นะครับ ที่นะครับมีค่าความแรงมากขึ้นป้อนเข้าสู่นะครับในส่วนของตัวสายอากาศภาคส่งต่อไปนั่นเองนะครับและสำหรับการทดสอบครับก็ไม่มียุ่งยากครับในที่นะครับ เราก็จะทำการเตรียมนะครับในส่วนของตัวระบบนะครับสายไฟนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีปลั๊กไฟไว้ให้นะครับ เสียบเข้าสู่ไฟบ้านนะครับเราก็จะทำการตั้งในส่วนของตัวภาครับนะครับ ให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตั้งฉากกัน 90 องศานะครับในนี้ผมก็จะทำในส่วนของตัว scope นะครับ เอาไว้สำหรับในการวัดค่าแรงดันนั่นเองนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเปิด scope ขึ้นมานะเอาไว้สำหรับในการวัดค่าความถี่นะครับ ที่ได้ภาครับนั่นเองครับที่รับได้จากตัวนะครับเครื่องภาคส่งตรงส่วนนี้นะครับ นี่ผมจะใช้มัลติมิเตอร์เอาไว้สำหรับในการวัดค่าแรงดันขาออกที่ผ่านตัวฟิลเตอร์ไว้แล้วนั่นเองนะครับ สักครู่นะครับ นะครับนี่ผมปรับ scope ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ผมจะทำการเสียบสายไฟ 210 โวลต์ของภาคส่งนะครับ เข้าสู่ปลั๊กไฟนะครับเดี๋ยวลองนะครับ เปิดสวิตช์ดูนะครับ นะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้าสู่ภาคส่งมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับที่ขดลวดภาครับเนี่ยนะครับมีคลื่นความถี่ออกมานะครับ ตรงนี้ภาครับก็จะถูกนะครับ แปลงเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ จ่ายให้กับโหลดก็คือหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวเราทำการปรับ scope นะครับครับอันนี้ก็จะเป็น waveform นะครับขาเข้านะครับในส่วนของตัวภาครับนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะถูกภาคส่งมาจากนะครับภาคนะครับขยายความถี่กำลังส่งนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนนะครับ ให้ภาครับมันใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการจับแรงดันนะครับ ภาครับได้ก็อยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ใกล้กันมากนะครับ ก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแรงดันภาครับอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดถอยห่างลงมานิดนึงนะครับ แรงดันก็จะลดลงนะครับตามประสิทธิภาพนะครับ การส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สายนั่นเองนะครับ โหลดที่เราใช้ในที่นี้ครับก็จะเป็นโหลดหลอดไฟ 12 โวลต์ครับมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับนะ ถ้าเกิดว่า นะครับเข้าใกล้กันนะครับ แรงดันนะครับก็จะอยู่คงที่อยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นั่นเอง เพราะว่าจะมีในส่วนของตัววงจร regulator เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองไฟให้เรียบจ่ายให้กับโหลด DC และสามารถจะทำการวัดแรงดันออกมาได้นั่นเองนะครับอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นะครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนตัว waveform ของ scope นะครับที่คร่อมในส่วนของตัวนะครับภาครับสายอากาศภาครับนั่นเองนะก็จะมี waveform ประมาณนี้นะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องส่งกำลังไฟฟ้าแบบไร้สาย โดยใช้วงจร converter แบบ Half Bridge Converter โดยใช้ IGBT ในการขยายความถี่ภาคส่งนะครับ พร้อมกับตัววงจร regulator ภาครับ เพื่อแปลงแรงดันอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ